ภุสะเวสะภุสะเป็นไงเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะผีหลอกผีหลอกผีซ่อนฮะ ยังไง ฮะ แม่ พวกนี้ ทำไมดื้อจังบอกสิ จะเอาอะไร ทำไมดื้อขนาดนี้
มันรู้เรื่องของกูมากเกินไป
โอ้
กูไม่ยอม
ย
มันรู้เรื่องมากกูมันรู้เรื่องกูมากเกินไป
ไม่ได้หรอก เออออกเถอะ
มันรู้เรื่องกูมากเกินไป
เราไม่ทรมานเหรอเราไม่บาปอยู่กับพระเนี่ย
มันรู้เรื่องมากกูมากเกินไป
หืม ยังไง ฮะไปซะ
รู้เรื่องกูมากเกินไป
ก็เมื่อกี้บอกยอมแล้วไงแล้วยังอยู่ทำไมล่ะฮะ แม่โอ้แสดงว่าแม่งแรงอยู่นะ อืม
เจ็บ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 
ไป
เดี๋ยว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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่เดียวแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปซะ
เจ็บใจจะขาดแล้ว
ไป
เจ็บใจจะขาดแล้ว
ไป ไป หลุดไปเลยเจ็บนะถ้าไม่เจ็บมึงอยู่ทำไมทำไม ออกออกออกไปกลับได้ไปนู่นไปไปเลยไปหลุดไปไป ไปเลย ออกไปออกไป ออกไปเลย ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์อุ้ยลืมไปพระไอ้เหี้ย ไม่ใช่ผีผี ไป ไปซะไป ออกไปเลย ขาดใจขาดใจไปเลย ไป ไปซะ
อืม
อืม มาไหน
อืม
ออกเลยนะ อย่ามาอยู่มาเกาะมาแกะมาวอมาแว เข้าใจไหม ไปเลย
โอ้
ยอมยังไหม
เจ็บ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 
ยอมไหม
เจ็บ
ยอมไม่ยอม
เจ็บ ยอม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 เจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
ยอมแล้วนะ
เจ็บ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 ยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้วยอม ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมก็อย่ามายุ่งนะรู้ป่ะ
ยอมยอม
นะค่อยๆปล่อย ยอมกูก็เนี่ย ค่อย เออ แม่ แม่เอวัน อีสัตว์น้ำตกกระบาลที่หาย หลวงพี่ เป็นหลวงพี่ยัง ยังเหรอเอาจับอีกไหมมา เอาจับเอาเป็นหลวงพี่แล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ยอมเป็นการ
เอาไม่ยอม ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้า
แม่ต้องมา จริง ชอบมากเลย ชีวิต แม่ ไป ตอนนี้ไม่ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวกลับไป ไป
อ่า กูจะเอาเป็นบริวารกูมันไม่ยอม
เฮ้ย โอ้โห
มันแข็งกว่ากู กูไม่ยอมมันรู้เรื่องกูมากอ่า
ไม่ยอมก็ไม่ยอมก็แหละเอา
อ่า อ่า
ยอมยัง
อ่า
ยอมไม่ยอม
ยอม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 
ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม
ยอมแล้
ยอมไม่ยอม
ว
ฮะ ยอมไม่ยอม
ถอนไปถอนไป
ไป โอ้ยกูตาย ดื้อจริงๆเนี่ยแหละผีมันชอบหลอกเขาบอกว่าผีหลอกเป็นอย่างนี้แหละ
ไป
หมดละ
มีหลายก๊อกนะ เห็นไหม
หมดยังเนี่ย
มีหลายก๊อกเลยนะ
อ่ะเราปล่อยดิปล่อยดิเป็นไรก็เลยปล่อยปล่อยปล่อย
ก๊อก เดี๋ยวลุกขึ้นใหม่
เดี๋ยวสะดุ้งไปอีก ชักเริ่มสยองแล้วตอนเนี้ย
อ่า
อันนี้ใคร เดี๋ยวก่อน
ยัง
ปักไว้เดี๋ยวเดี๋ยวปักยัง
ยัง ยัง
ตัดก่อนก็ได้เดี๋ยวยาว
นี่ก็จะกราบลาอย่างเดียวเลย
เรื่องตัดตรงนั้นจะยาว
กี่นาทีแล้ว อ๋อยังยังเอาอีกทีนึงเอามา เด้งแล้ว
พักพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ไม่ไม่พักแล้วจับดิ
เจ็บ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 พัก
จับ
จับไว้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 
ก่อนพักก่อน พักก่อนเจ็บ
ไม่พักแล้ว
เห็นไหม
อ่า
เห็นไหม
ไม่มีเวลาให้พักแล้วผี
โถหลอกกันอยู่
เออ
มีพักเลย
มันเจ็บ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 เจ็บ
อ่ะปล่อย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 
เจ็บเจ็บ
อันนี้อันนี้เป็นพระยัง
ไม่เป็นหรอก
โอ้ยไหลแล้วจับกูอีกมีพระ
โอ้ เฮ้ย
มา
นี่
อยากจะเผาเหลือเกินเดี๋ยวก่อน
เอาไปเผาสิวะ
เอ้
เอาไปเผาสิวะ
ย ไป
เอาไปเผาสิวะแน่จริงอ่ะว้ากูจะเพ่งไอ้ดูกูจะเพ่งไอ้ดู กูชอบไฟ
ไฟแช็กไหนไฟแช็ก
กูชอบไฟเว้ย
ได้
กูชอบไฟเว้ยกูสายเพ่งเว้ย
แม่สุดยอด
เพ่งกูเพ่งคุณต้องเวียนจุนไปเลย
มันจริงๆ เพ่งมา
อืม
ไฟมา ไฟมากูชอบเพ่งไฟ อ้า ร้อน
จับไว้จับดีๆ
ร้อน
เป็นไงจ๊ะ ชอบไหมเหรอ
ร้อน ร้อนอ่า
จับไปนั่นแหละนะเคนะ
อ่า ยอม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 แล้วจ้า
ยอมแต่
ชอบเพ่งไฟ
ยอ มยอม
ยอมยอมแต่ปาก
โอ้ ยอมแล้วเรายอมเราเราเรายอมยอม
ไปให้หมดนะ
บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนเป็นทรมาน
ไม่พอ
ไม่เพ่งนะ
ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้ผี
ไม่เพ่งอ่ะแล้วบอกจะเพ่งอ่ะ
เพ่งหน่อยดิเพ่งไฟหน่อยเร็ว
เป็นไงไว้แล้วเป็นไงไว้แล้ว
ชอบไม่ใช่เหรอ
บอกก่อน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 ยอมยอมยอมยอ
แล้วบอก
ไม่เชื่อแล้ว
แล้วบอกไม่เพ่ง
เพ่งนะเพ่งมา
เพ่งมาดิเพ่งสู้ดิ
เพ่งใช่ไหมล่ะ เพ่งมาเลยผีจ๋า
มยอมได้ยอมแล้ว
ไม่เชื่อ
ยอม
ยอมจริงยอมปลอม
หลอก
ยอมจริงจริง
กลับไม่กลับ
ไม่กลับ
กลับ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 
กลับไปก่อนหลุดไปก่อน
กลับกลับแล้ว
กลับไปเลย
ไป
กลับแล้ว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 
เดินไปถอยไป
กลับแล้วจริงๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชอบเพ่งนะชอบเพ่งนะ
กลับแล้วจริงๆ จะไม่ยุ่งกับเขาแล้วจริงๆแน่แน่ไม่ยุ่งแล้ว
แน่นะ อย่ามาอีกนะ
ไม่ยุ่งกับเขาแล้ว เขาเป็นพระดี
เออ พระดี
อีกหลอกไปเรื่อย
นะ
เราคนไม่ดี
ใช่
เราคนไม่ดี
จุดรอต่ออีกรอบนึง
เราคนไม่ดี
เอา เมื่อไหร่จะไป ฮะ
ขอนอนเล่นพักหนึ่ง
ไม่พักหรอก
นอนเล่นด้วย
เดี๋ยวกลับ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 เองเดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวกลับเอง
ไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวกลับเอง เดี๋ยวกลับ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 
ไม่กลับจบแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
ไม่เดี๋ยวคิวเยอะ
หลอกไปเรื่อย
ไม่มีเดี๋ยวผีที่นี่ไม่มี
ว่าเขาจะหักไหมเนี่ยว่าเขาจะหักไหมว่าเขาพระจะหักไหมเนี่ย
จับไว้จับไว้
ไม่ใช่ผีเลยว่าเขาว่าเขาเดี๋ยวพักว่าเขาหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวพักว่าเขา
เดี๋ยวนี้เป็นผีหรือเป็นพระ
พระแล้ว
อ่าพระแล้วโอเค
ว่าเขาว่าเขา
อ่าค่อยๆเป็นพระแล้วนะอ่า
ว่าเขาเนี่ย
พระแล้ว เป็นพระหรือเป็นผี
พระพระพระ
โอเคเอาพักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวภาพจะดูรุนแรงเกิน